มาแล้ว ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ทุกคนจะ ได้แบบเห็นชื่อเราในนามของ Peggy ค่ะ ก็มีถ่ายคลิปเล่นบ้าง เล่นเกมบ้างอะไรแบบนี้นะคะ วนกันไปอยู่แบบนี้แหละค่ะ ถ่ายคลิปแบบแนวสดใส แนวน่ารัก แนววัยเรียนเซ็กวัยใสอะไรแบบนี้นะคะ ก็ดีใจนะคะที่มาทำคลิปให้ทุกคนดู นะคะ ชื่อเล่นเป็กอะชื่อว่าเป็ก แต่ปกติคนอะชอบเรียกว่าเป็กกี้แบบนี้นะคะทุกคนเขาก็เลยเรียกติดมาแบบนี้เลย ใช่ไหม
อืม
ค่ะ ดีแล้วนะคะ ค่ะเป็กก็ดีใจมากเลยนะคะที่ทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็ โอเค ไม่มีอะไรพูดละ ก็ดีใจนะคะทุกคนที่ได้ทำคลิปทำอะไรให้ทุกคนดู ก็พยายามจะหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ หรืออะไรที่น่าสนุกสนุกรอดูกันได้เลยค่ะทุกคน เป๊กก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนถึง หลักร้อย แค่นี้ค่ะ จะแบบอาจจะมีแบบบางวันที่ไม่ได้ลงคลิปด้วย หรือบางวัน ที่อาจจะได้ลงคลิปหรือไม่ได้ลงคลิปก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าเสียใจค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่ได้ทำคลิปนะคะ ก็บางครั้งก็แอบอายเพื่อนอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนมาเห็นแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นแบบบางครั้งนะคะ ที่แบบ มีช่วงที่อายๆบ้าง ไม่กล้าพากย์เสียงไม่กล้าลงคลิปบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็สนุกดีนะคะในการทำ แค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแต่พยายามทำคลิปให้สนุกนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ